โลกมนุษย์เป็นยุคที่เกิดเพศภัยหมู่พ้องคนไทยอยู่กันตึงบ่ห่มเย็นเป็นกรรมเป็นเวรสืบเจนกันมาแต่จาติปางไหนเฮียนหูสู่ภัยอนาคตไทยเจริญรุ่งเรือง
ธรณีแม่พระคงคาโกธาลมพัดพาราอัคคณีลูกชนคนไทยเฮานี้ต้องพีชีวีอีกสักกี่คนเฮาจึงจะหลุดพ้นเฮาทุกทุกคนอยู่กันห่มเย็น เรียมยินเสียงแม่สะเรียงเรียกร้องฮือฮ้องทำนองเป็นคำข้าวห้ำไปตามระบำที่ออกในธรรมแห่งพระเจ้า ที่ตอนบทเก่าแห่งหายนะเพศภัย
มหาอุทกภัยเมื่อปีที่ผ่านมา เป็นโศกนาฏกรรมที่บ่มีภัยต้องการให้เกิดขึ้น ภาพบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรกรรมที่เสียหาย นำมาซึ่งความเศร้าสลดใจให้กับผู้คนทั้งประเทศ
ทั่วโลกก็ตื่นตระหนกกับมหันตภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น
สึนามิที่ญี่ปุ่นพายุนากีที่พม่า
แผ่นดินไหวที่นิวซีแลนด์เกิดอะไรอย่างขึ้นกับโลกใบนี้
เจ้ากะเหรี่ยงกล่าวว่าใจหนามหูน้ำอยู่ป่าหูป่าแต่ว่าเฮาบ่เคยให้คุณค่าใดๆกับดินน้ำป่า
นอกจากจะใจ๊อย่างสิ้นเปลือง เฮาบ่ฮักแม่ แม่พระคงคา แม่ธรณี พระพายพระเพลิง จึงพิโรธดลบันดาลให้เฮาต้องประสบชะตากรรมเช่นนี้
ภาพความสูญเสียแห่งมนุษยชาติ ดุจคมเคียวบาดใจ เพื่อเศร้าสลด
ผู้คนมากมาย ล้มตาย สูญเสีย โศกเศร้า
น้ำท่วม แผ่นดินไหว ดินถล่ม สึนามิถาโถม ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติจะจมมิดไปกับกระแสน้ำและดินโคลน
เพราะอะหยัง
เพราะอะหยัง
เพราะกุคนบ่เคารพธรรมชาติ ใจ๊ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง
มลภาวะเป็นพิษจากสารเคมี วิถีชีวิตแบบบริโภคนิยม ทำให้คนตัดไม้ทำลายป่ามากขึ้นกวน
ก่อเกิดสภาวะโลกร้อน ย้อนรอยมาทำร้ายคน
ไหนว่าเมืองนี้เป็นเมืองจุ่มเมืองเย็น พอไปตังไหนก็หันกะป่าไม้ดงหนา มีดอยกับฟ้า มีป่ากับน้ำ คนเมืองคนดอยอยู่สุขร่วมกัน
บ่มีแล้ว ภัยพิบัติวันนี้ใกล้ตัวเฮาเหลือเกิน ภูเขาที่ไร้ต้นไม้ ถูกน้ำฝนกัดกร่อน ดินถล่ม ผู้คนหนีตายกันจ้าละวัน และขว้างม้างไม้หายสูญแผ่นดินเกิด
ย้ายถิ่นเกิดเหย้าเรือนนอน อยู่บ่ม่วนกินบ่หวานเหมือนเคย
คนไทยได้บทเรียนอหย่างจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้น
นี่ย้อนคิดว่าทำจะใด โลกของเฮาจะฝ่าวิกฤตภัยพิบัติธรรมชาตินี้ไปได้
ดิ้นย้อนกึดว่าทำจะใด ชุมชนของเฮาจะฝ่าวิกฤตภัยพิบัติธรรมชาตินี้ไปได้
ได้ย้อนก็ว่าทำจะได้เฮาจะฝ่าวิกฤตภัยพิบัติธรรมชาตินี้ไปได้
เริ่มที่นี่
แม่สะเรียง
เริ่มที่คุณ
คุณ
คุณ
แม่เสรียง เมืองในฝัน สวรรค์บนดอย แม่เสรียง เมืองแห่งทิพย์อันเรืองรอง เดี๋ยวนี้วิถีแห่งธรรมชาติได้สำแดงเดช ภัยแล้งดินถล่ม เกิดจากคนตัดไม้ทำลายป่า เสน่ห์งามแห่งป่าหาย
คนก็หายเพราะป่าทำลายคน เฮาเดินทางไปยังจังหวัดทางภาคเหนือและภาคใต้เพื่อศึกษาดินถล่มนำมาเป็นแนวทางในการจัดการภัยพิบัติในชุมชนของเฮา
เมื่อเฮาประสบกับภัยพิบัติดินถล่ม เฮาต้องรอด ชุมชนต้องสามัคคี วางแผนเตือนภัย แผนอพยพ ช่วยเหลือฟื้นฟู เฮียนฮู้อดีต เฝ้าระวังปัจจุบัน ลดความสูญเสียในอนาคต
เมื่อดินโคลนถล่มบ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำ เฮาจะอยู่อย่างใด
บ่าวสาวเปิ้นมารวมใจ ร่วมใจพลังงานลม เฮาคงสุขสมด้วยแรงลมแน่เชียว
พลังของดวงตะวัน ริ้วพันแสงไฟบ่เปลืองแสงไฟสีเหลืองเรืองรองแต่ว่า
ลมและพระอาทิตย์เป็นพลังงานในธรรมชาติที่สามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ โดยใช้ลมมาหมุนกังหันปั่นมอเตอร์ผลิตกระแสไฟฟ้า ดวงอาทิตย์ผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อนำไปใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หรือใช้พลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ ผลิตความร้อนโดยตรง ใช้หลักการง่ายๆ เมื่อแสงอาทิตย์มารวมที่จุดๆเดียว เหมือนแว่นขยาย เกิดความร้อนใช้ต้มน้ำและประกอบอาหาร
พลังของสายนาที วารีนี้มีแต่คุณ ช่วยกันค้ำจุนต่อบุญยามยาก
พลังน้ำหมุนกังหันน้ำผลักดันใบพัดหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีพลังงานชีวมวล ผลิตแก๊สหุงต้มจากมูลสัตว์ นำไอน้ำและนำความร้อนมาหมุนกังหันผลิตไฟ
เมื่อเฮามีพลังงานไฟฟ้า เฮาก็จะมีแสงสว่าง มีพลังงานความร้อนไปหุงหาอาหาร ประยุกต์ใช้กับสัญญาณเตือนภัยดินถล่ม สัญญาณ จี พี เอส ติดตามบุคคลสูญหาย หรืออุปกรณ์หลบภัยฉุกเฉิน
ตึงหมดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยพลังงานทดแทน
ตึงหมดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยพลังงานทดแทน
วันนี้เฮาตื่นจากฝันร้าย
เพราะเฮาเฮียนฮู้สู้ภัยพิบัติ
เฮามีสติรับอดุลรุ่งแห่งความหวัง หวังที่จะมีอนาคตที่สดใส ด้วยนวัตกรรมพลังงานทดแทน
ตะวันขึ้นมา ท้องฟ้าสดใส หมอกมัวก็จางหายไป นกร้องเบิกบานต้อนรับอรุณและชีวิตอันสดใส นี่คือความฝันยิ่งใหญ่ เปลี่ยนโลกด้วยพลังงาน ทดแทนพลังน้ำมัน และช่วยบรรเทาเพศภัยพิบัติโลกเราก็มีความหมาย ฟ้าพลัน กระจ่างสดใส พวกเราร่วมกัน เรียนรู้สู้ภัย และพาให้โลกนั้นหมุนไป อุบัติภัยไม่ว่าเมื่อใดพวกเรานั้นคงไม่หวั่น ตื่นขึ้นราตรีแสนนาน ขับขานบทเพลงสดใส พรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร พลังสดใสจากดวงตะวันน้ำลมยังมีให้เรา